ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่พักแล้วจ้า
เย้จ้า
ทำไมต้องกางแขน ตัวอะไรเอ่ย
นำโชค
นำโชค โอเคครับ เดี๋ยวขอรีวิวที่พักจากผู้ชำนาญการนะครับ
ผู้ชำนาญอะไร
ชำนาญการ
<laughs> แต่ว่าชอบมากห้องสวย ห้องสวยมากเลย เปิดเข้ามาใช่ไหม จากประตูใช่ไหม เปิดเข้ามา เจอตรงนี้ ตรงนี้คือตู้นิรภัย แล้วก็ชั้นเก็บของนะคะ มีร่มมีไฟฉายให้นะคร
ไฟฉายัเขามีไว้ทำไมอ่ะ
บ เอาไว้ตีหัวที่หลัง แล้วก็มีตู้เย็น ตู้เย็นก็จะใหญ่หน่อย ใหญ่กว่าตู้เย็นโรงแรมทั่วไป เพราะว่าโรงแรมทั่วไปเราจะเป็นตู้เย็นเล็กๆใช่ไหม
อืม
อันนี้กว้างใหญ่แต่ของมีเท่านี้ แต่ว่าของ
ของมีเท่านี้
ในนี้กินได้หมดนะคะเนี่ย มีที่ชงชากาแฟขนมที่เคาน์เตอร์เขาบอกว่ากินได้ฟรีทุกอย่างไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้ว
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะจ๊ะ
เสร็จแล้วมาดูด้านนี้
ห้องน้ำก่อนเลยใช่ไหม
มีกระจกบานใหญ่นะคะ
อืม
แล้วมันคืออะไร
อืม
มันคือประตูห้องน้ำใช่แล้ว
ผู้หญิงชอบแน่เลยเพราะเหมาะการแต่งตัว ว้าวห้องน้ำ
ดูห้องน้ำชักโครกเป็นระบบออโต้นะคะ ไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็เป็น shower แล้วก็มีอ่าง
อื
แล้วก็มีของใช้ให้ปกติ
ม มีข้อดีที่สุดที่เขาอยากจะให้นำเสนอนะครับ ข้อดีเขาอยากนำเสนอ
อ๋อใช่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  นี่ของใช้ในห้องน้ำที่เขาให้ มีแปรงสีฟันพร้อมยาสีฟันนะ ให้สองอัน เสร็จแล้ว หวีนะคะ หมวกคลุมผม อันนี้ปกติใช่ไหม cotton bud ปกติใช่ไหม นี่มีมีดโกนกับน้ำยาโกนหนวดให้ด้วย คุณผู้ชายถูกใจมาก
อืมถูกใจแน่นอน
ใช่แล้วนะครับ
นี่ดูครับระบบออโต้นะครับแทนแทนแทนมาศึกษาวิธีการใช้เอาเองนะ
ได้แล้ว แล้วก็ดู ดูห้องดูห้องดูห้อง
รอก่อนสิ
ก็ดู
อืม น้ำหนึ่งไม่โฟกัสอ่ะ
เตียง king size
ไปนะ king size ด้วยครับเตียงใหญ่อันนั้นตัวอะไรอ่ะ
king size แล้วก็นี่เราเอามาเองจากบ้าน
อืม
ซูมดูบนเพดานหน่อย ชอบมาก ดูดิ
อาจจะไม่เห็นในกล้องครับเดี๋ยวเปิดให้ดู
เออ มีทีวีนะคะ สมาร์ททีวีหรือเปล่าไม่รู้
เป็นสมาร์ททีวีทำ mirror ได้ด้วย
อ่า เป็นสมาร์ททีวีเลย คือห้องก็ไม่ได้กว้างมากทัดว่าขนาดมันกำลังดีอ่ะ คือขนาดกำลังดีมากๆ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็มีโซฟาในห้องนะจ๊ะ แล้วมันก็ไม่ใช่โซฟาธรรมดานะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันคือ sofa bed นะ อันนี้สามารถดึงออกมาเป็นเตียงได้นะคะ
ว้าว
ว้าว แล้วก็มีเก้าอี้สตูจ้ะ
สตูของใคร
สตูค่ะ เหมือนเดิมเป๊ะๆ
<laughs>
แล้วที่เด็ดดวงอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม
อะไร
วิวด้านนอก
ไปไปดูวิวกัน
เด็ดดวงมาก ดูสระว่ายน้ำไหมสระว่ายน้ำดีมาก เขาบอกว่าถ้าเป็นวันศุกร์หรือวันไหนนี่แหละมันจะมีปาร์ตี้โฟม แต่เพิ่นว่าเรามาวันธรรมดาก็เลยอดเล่นปาร์ตี้โฟมนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นวันไหนนี่แหละ เดี๋ยวลองหาข้อมูลดูว่าวันศุกร์หรือเปล่านี่แหละ เขาจะมีปาร์ตี้โฟมด้วยนะ ไปดูสระว่ายน้ำแล้ว แล้วก็เหตุผลที่เลือกโรงแรมนี้อีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม คือโรงแรมอ่ะมันอยู่แบบมันเชื่อมกับห้างเทอร์มินอลเลยเว้ย คือทางเข้าโรงแรมกับทางเข้าห้างคือทางเดียวกัน ชั้นจอดรถใช้ร่วมกันแต่ของโรงของโรงแรมอ่ะก็คือจะจอดชั้นสอง อืม คือมันดีอย่างนี้นี่เอง คือลงไปเนี่ยสามารถทะลุเดินเข้าห้างได้เลย จะเข้าห้างตอนไหนกี่โมงก็ได้นะคะ
ใช่
มันดีอย่างนี้แหละ
สำหรับใครที่เป็นสายสิงตามโรงแรมอ่ะก็น่าจะชอบเพราะว่าเดินลงไปก็ช้อปปิ้งได้เลยนะครับ ส่วนในห้องนี้มีอันนี้นะครับ มีร้านที่อยู่ในห้างสามารถโทรสั่งได้
ใช่
มาส่งที่ห้องเลย
เนื่องจากว่าโรงแรมเราอ่ะมันใช้พื้นที่แบบว่าร่วมกันกับห้างเทอร์มินอลใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยร้านอาหารอ่ะมันก็สามารถสั่งขึ้นมากินได้เลยเว้ย
อืม
มันสะดวกตรงนี้แหละ
ดีสุดๆเลยจ้ะ
อ๋อ แต่ถ้าใครไม่อยากสั่งก็เดินลงไปกินนะคะแป๊บเดียว
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูร้านอาหารอยู่ข้างบนกันเขาบอกว่าชั้นสามสิบสองนะครับ บอกว่าสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูสระว่ายน้ำกับฟิตเนสด้วย ไป
เป็นว่าเรา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารที่อยู่ข้างบนของโรงแรมนะครับ ดูบรรยากาศ โอ้โห ผมพัด ผมพัดเห็นหัวเม่งหมด
แล้วก็วิวดีมาก ถ้ามองจากด้านบนอ่ะ
อืม
โหวิวดีมากอ่ะดูดิ
ดีมากปะนะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมารีวิวให้ดู
ใช่ คืนนี้น่าจะได้มานั่งดิ้ง เดี๋ยวคืนนี้ค่อยมาดูอีกทีว่าข้างบนบรรยากาศเป็นยังไงเนาะ
อยากให้ถึงตอนคืนเร็วๆแล้ว อยากกิน ไปไปเดินเล่นห้างกันดีกว่า ไปช้อปปิ้ง
มันดีอย่างนี้นี่เอง ดูดิ เดินออกมานอกห้าง ก็เจอหอไอเฟลเพคะ <laughs> มันดีอย่างนี้แหละ <laughs> ถูกใจอ่ะเนี่ย
ถูกใจเหล่าผู้หญิงดีๆนี่เอง
แค่เดินออกมาจากโรงแรม ก็ได้ช้อปปิ้งแล้วอ่ะ คิดดูดิ คือโรงแรมกับห้างเทอร์มินอลมันติดกันน่ะ
ไม่มี S Lab ด้วย Traction ด้วย
ดีอ่ะ ดูดิ โอ้มีความสุขว่ะ
Blue eyes hypnotized, staring at me. Ice in my veins and my heart on my sleeve. Teach me a lesson, a lesson.
โอ้วันนี้เราเที่ยวหลายประเทศเลยที่รักหันมาเร็ว
ตอนนี้เราอยู่ที่
สะพาน
สะพานโกลเด้นเกต
โกลเด้นเกต อือหือเสียงเด็กเจียวจ้าว เด็กเยอะเด็กเยอะ
ซานฟรานซิสโก
มีมีรถด้วยมีรถด้วย
โอ้ยมีรถมีรถ
ห้องน้ำที่นี่ทำน่ารักมากเลย
That I can't escape, can walk away. Yeah, yeah. There's blood in the ocean.
โอ้โห นี่มันเครื่องย่อยว่ะเนี่ย เนี่ยมันคือเครื่องย่อยว่ะ
แล้วมันปีนขึ้นมาเลยที่รัก Hello.
มันเครื่องย่อยว่ะ โอ้โห โอ้โห อย่าแย่งกัน ตัวนี้ยังไม่ได้กินเลย โอ้
อยากให้ทาปากก้ามั่ง
คือไม่หิวเหรอ
วันนี้เล่นตัวไม่ไม่หิวไม่หิว
น่ารักจังเลยอ่ะ น้องหยอดด้วยอ่ะ
หน้าเหมือนตุ๊กตาเลยที่รัก
เออ น่ารักว่ะ กลัวมันแงับมือมากเลยอ่ะ
มันรัวเลยที่รัก
สุดยอด
ช้อปปิ้งเสร็จแล้วกลับห้องกันดีกว่า ที่รักเขารู้แล้วว่าข้อเสียของที่นี่คืออะไร พอมันอยู่ใกล้ห้างใช่ปะ มันก็ช้อปปิ้งง่าย มันก็เปลืองตังค์อะ
ไม่ไม่ได้เปลืองสักหน่อยเขาเปลือง
เปลืองตังค์ นี่คนเปลืองตังค์ มีเวลาเยอะนอนดีกว่า
ใช่
บุญยักษ์สายอะไรอะ
เฮ้ย เก่ง
มันเป็นพลังงานบางอย่างเจอกันตอนไปว่ายน้ำบุยบุย มีสไลเดอร์เห็นไหมครับก็มีห่วงยางให้เด็กเล่นด้วยขี่ได้เห็นไหมดีสุดๆรับรองเด็กมาเล่นนี่ไม่ขึ้นจากสระเลยแล้วก็มีอันนี้นี่เห็นป่ะทำเหมือนเป็นน้ำตกด้วยทำไมเวลาเขาพูดทีต้องมายิ้มแบบนั้นฮะกำลังดูว่าเขาทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยเหรอชอบเปล่าชอบสระว่ายน้ำที่นี่เปล่า
ชอบแต่ยังไม่ได้ลงเลย
อืมน่าสงสาร
เหมาะกับเด็กอ่ะ เหมาะกับเด็กมากๆ
ใช่
เด็กก็จะชอบ
เราก็เป็นเด็กนะเด็กโข่งแบบเรา
ของผู้ใหญ่ก็ไม่ลึกมากนะ เมตรห้าสิบเห็นเขาว่าเมตรยี่สิบหรือเมตรห้าสิบเอง
เหรอ อืม
ก็ดีอ่ะ
โดยรวมดีนะครับ
รักด้วยเฮ้ยรู้สึกถึงความแบบ
เองคิดไปเองเองก็จับไปเองก็ค่อยเดินไปดิ
อุ้ยไม่รักเสียวอ่ะ
ตลกอ่ะ
ไม่ได้อ่ะเสียวอ่ะ
อืมหวาดเฉียวหวาดเฉียว
หวาดเสียวมากอ่ะมันแลดูเหมือนมันแบบ
หวาดเฉียวสุดๆเลย
แลดูเหมือนมันแบบ <laughs> ไม่โอเคอ่ะ <laughs> น่ากลัว
ตื่นเช้ามาอีกวันเราก็พาทุกคนมาดูห้องฟิตเนสนะครับนี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ปั่นจักรยานครับ
ปั่นปั่นจักรยานปั่น
ลองพาเดินดูรอบๆ มีห้องออกกำลังกาย
มีอะไรบ้าง
มีเครื่องออกกำลังกายหลายอย่างอยู่ มีที่ปั่นจักรยานสองเครื่อง เป็นแบบนั่งแบบเนี้ยที่มีพนักพิงอันนึง แล้วก็แบบอย่างเงี้ยอันนึง
อย่างเงี้ยคืออะไร
ก็เครื่องออกกำลังกายค่อนข้างที่จะครบ อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ครบอ่ะอืมสามารถออกได้ทุกส่วน
Okay.
ก็ดีนะ ถือว่าโอเคเลยแหละ
โอเคให้เท่าไหร่กันเนี้ย
ใช้ความหนืดระดับสี่
อือหือต้องมีการอวยอวยตัวเองมีการอวยตัวเองว่าฉันหนืดนะฉันหนืดนะครับก็จะมีอุปกรณ์ที่เอาไว้แบบ cardio ได้ครับแล้วก็เอาไว้เล่น weight training ได้ด้วยนี่เครื่อง weight training นะครับเห็นปะครับมีอยู่สองเครื่องมีเครื่องนี้ครับแล้วก็เครื่องนี้นะครับแล้วก็จะมีชุดดัมเบลด้วยนี่มีครบใครที่เป็นสายสุขภาพก็มาออกกำลังกายได้นะครับเหมือนเราเราก็สายสุขภาพกินจนตัวแตกแล้วค่อยมาออกกำลังกาย โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปโรงแรมนี้เนอะถ้าในส่วนของพวกห้องเอยหรือว่าการตกแต่งอ่ะก็ถือก็ถือว่าสวยนะนะดูดีเลยอะถึงห้องมันจะเป็นไซส์แบบไม่ใหญ่มาก แต่ก็มีของให้ครบครันดีนะครับ
ใช่ ห้องไม่เล็กไม่ใหญ่ถือว่าโอเคใช้ได้ค่ะ
มีที่ตากผ้าเช็ดตัวด้วยที่อื่นไม่เคยเห็น เอาจริงๆ นี่ให้ดูนี่อ่า
อันนั้นเราให้ดูตอนแรกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่เห็นเราไม่ได้บอกอ่าเห็นไหมมีที่ตากผ้าเช็ดตัวด้วยดีมากนะครับโรงแรมอื่นไม่เคยเห็นนะ
อืม อืม อาหารเช้าก็กำลังดีไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยเกินไปก็คือไม่น้อยอ่ะปานกลางก็ถือว่าโอเครสชาติอาหารกลางๆนะคะ
แต่ใช่แต่ของที่ทำให้แบบสดๆใหม่ๆอ่ะก็จะมีพวกอย่างไข่
ใช้ได้เลย
egg Benedict อย่างเงี้ยไข่กระทะใช่ปะ มีอะไรอีก
ออมเล็ต
ออมเล็ตมีข้าวขาหมูมีข้าวมันไก่มีข้าวต้มอย่างเงี้ยนะครับ มีซุปมิโซะด้วยของที่มันควรจะมีอ่ะนะครับมันก็มีหมดแล้วที่ชอบที่สุดคือพวกไอสิ่งอำนวยความสะดวกของเขาอ่ะที่จะเป็นพวกสระว่ายน้ำดีนะครับออกแบบสวยดีแต่น้ำเย็นมากนะครับลงไปเล่นแป๊บเดียวนี่เล่นไม่ไหวเย็นนะครับแล้วก็มีในส่วนของ
ไม่รู้
kids club อันนี้แปลกเพิ่งเคยเห็น ถ้าเกิดใครมีลูกหรือว่ามีเด็กอย่างเงี้ยโอ้โหน่าจะชอบเลยเพราะว่า มันสวยด้วยนะแล้วเขาก็จะมีกิจกรรมให้เด็กเล่นด้วยอย่างพวกแปะประดิษฐ์นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ใช่แบบเล่นจากมือถืออย่างเดียวไงเนอะเป็นอุปกรณ์อย่างอื่น
มีกิจกรรมเสริมพัฒนาการเด็กอะ
ใช่ดีมาก
มีมุมอ่านหนังสือนิทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าดีค่ะโรงแรมนี้หลากหลายผู้ใหญ่พักได้เด็กก็พักดียิ่งมาเป็นครอบครัวได้ก็ยิ่งดี เหมาะกับเป็นครอบครัวดีค่ะ
ช็อป ดี
ยิ่งการบริการที่นี่ดีมาก
ใช่พนักงานดี
เรื่องการบริการนี้ต้องยกให้เลยตั้งแต่ไปโรงแรมมาทั่วไปโรงแรมนี้ถือว่าดีมากเพราะว่าไม่ว่าเราจะเดินผ่านใครอ่ะพนักงานต้อนรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานทำความสะอาดเดินผ่านพนักงานของที่เนี่ยแค่เดินผ่านเขาจะยกมือไหว้สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยทุกคนเลยทุกคนอันเนี้ยต้องยอมรับว่าทุกคนจริงๆการบริการเขาดีมากแล้วเขาก็ยิ้มแย้มตลอด
Hello. ใช่ ใช่เลย
อันเนี้ยดีชอบประทับใจ
อยู่บนห้างด้วยช้อปปิ้งง่ายด้วยนะจ๊ะก็มาดูว่าคราวหน้าเราจะพาไปพักที่ไหนอีกถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> อ่า
subscribe ให้ด้วยเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า